สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาทักษะและเรียนรู้เรื่องของการถ่ายภาพครับ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ โดยความมุ่งหวังนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้รับโอกาสที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพ เพื่อนำไปใช้เป็นงานอดิเรกในชีวิตประจำวันของเรา รวมไปถึงอาจจะพัฒนาถึงขั้นประกอบอาชีพเลยทีเดียวครับเอาละครับ ตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
ในบางจังหวะของการถ่ายภาพ การที่จะให้ภาพสวยสมใจนั้น อุปสรรคข้อหนึ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นอกจากกล้อง นั่นก็คืออุปกรณ์เสริมที่จะช่วยให้การถ่ายภาพผ่านไปด้วยดีได้ อุปกรณ์เสริมต่างๆ จะมีอะไรบ้าง อย่างไหนใช้ทำอะไร ก็โปรดติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับ นอกจากกล้องจะเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับการถ่ายภาพแล้วนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ายังมีอุปกรณ์เสริมอีกมากมายเลยครับที่จะให้ตากล้องนะครับได้เลือกใช้ วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับสำหรับกล้องถ่ายภาพของคุณผู้ชมครับกับวิทยากรของเราในวันนี้นะครับมาเป็นทีมครับเป็นทีมตากล้องต้องรู้นะครับ แนะนำแขกรับเชิญของเราท่านแรกก่อนเลยนะครับ คุณสุรกิจ จิรทรัพย์สกุล คุณเอกลักษณ์ โรจนาภรณ์และคุณอาทิตย์ แก้วรัตนปัทมาครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
ครับ
วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอุปกรณ์เสริม
ครับผม
หลาย ๆ คนก็ทราบแล้วว่าโอ้ไปซื้อกล้องตัวโปรดของตัวเองมา เพื่อที่จะมาถ่ายภาพแล้ว
ครับผม
ทีนี้ก็เลยจะมาดูว่าอุปกรณ์เสริมนี่มันก็มีเยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ากล้องที่ใช้
หลายอย่างเลยครับ
ใช่ไหมครับ นี่มาถามถึงความจำเป็นก่อน
อืม
มันเยอะคือคำว่าอุปกรณ์เสริมเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้จริงไหม
ใช่ครับ
ใช่
แล้วมันจะมีเพื่ออะไรครับ ความจำเป็นของเขา
มัน
ช่วยทำให้ภาพที่ดีได้ดีขึ้น
ครับผม
ช่วยทำให้ภาพในลักษณะบางลักษณะที่คนไม่สามารถทำได้
อืม
ช่วยเสริมความสามารถของกล้องเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก
ทำให้เกิดภาพมีความแปลก แตกต่างจากรูปที่ไม่มีอุปกรณ์เสริม
อืมครับผมก็คือว่าเพิ่มเรียกว่าเพิ่มความแตกต่างให้กับภาพแบบเดิมๆจากที่เราใช้จากกล้องแบบเดิม
อาจจะเรียกได้ว่าบางอย่างอาจจะเพิ่มศักยภาพ
ๆบางอย่างเพิ่มศักยภาพ
ครับผม
ครับทีนี้มันมีอุปกรณ์เสริมจริงๆหลักๆนี่มันมีอะไรบ้างครับที่จำเป็นเนี่ย
ที่จำเป็นหลักๆเลยสำหรับกล้องนะครับ
สำคัญสำคัญ ครับผม
อย่างแรกเลยน่าจะเป็นก็คือแฟลช
อืมครับ
จริงๆแล้วกล้องก็จะมีแฟลชที่เราเรียกกันว่าแฟลชหัวกล้อง
ครับ
อยู่ เดี๋ยวนะครับผมขอยกขึ้นมาดูหน่อย
อาครับผม
แฟลชก็คือจะมีแฟลชหัวกล้องที่เราเรียกกัน
ครับ
คือตัวนี้ อยู่แล้ว
อา
แต่ตัวเนี้ยบางทีแสงไม่พอ
ครับ
ครับผมแล้วก็ความนุ่มองศาของแสงอะไรยังไม่พอสำหรับการถ่ายภาพในบางอย่าง
อืม
เลยจำให้เลยเป็นเหตุทำให้จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า external flash หรือแฟลชภายนอก
ครับ มาช่วยให้แสงดีขึ้นใช่ไหม
มาช่วย มีกำลังกำลังแสงที่ดีกว่า
ครับ
แล้วก็จะสังเกตได้ว่าแฟลชที่ติดอยู่กับหัวกล้อง ไม่สามารถปรับไปไหนได้
อือฮึ
จะ fix อยู่กับที่
อืม ครับ
แต่เรามาดูนี่กัน
ครับ อ๋อ สามารถ
สามารถปรับองศาของแสงนะครับ
ครับ
ปรับมุม ปรับมุม ใช้สะท้อนผนัง ผนังอยู่ด้านนี้แสงไปอย่างนี้
อืม อือฮึ
สะท้อนเพดาน แล้วถึงแม้กระทั่งทำให้แสง soft ลงด้วย
อืม
แผ่นกระจายแสง
อย่างงี้นี่เขาต้อง ต้องทำการศึกษาเพิ่มไหมครับว่า ว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยใช้ยังไง
ต้องครับผม
ต้องใช่ไหม?
ครับผม เพราะเพราะว่าตัวตัวของ external flash เองก็จะก็ก็จะมีค่า
ครับ
setting
อือฮึ
ของตัวแฟลช
ครับ
ครับผมก็จะต้องทำการศึกษาบางอย่าง
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ต้องดูว่า เอ่อ ลักษณะขององศาแบบนี้ใช้กับมุมภาพแบบไหนด้วย
จะได้ลักษณะภาพแบบไหน
อา ครับผม
ครับผม
นอกจากแฟลชแล้วยังมีอะไรอีกไหมครับ?
แฟลชสำหรับที่สิ่งสิ่งที่ติดกับตัวกล้องมาเลยนะครับอีก
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเราจะเรียกกันว่าแบตเตอรี่ grip
ครับ
ใช้สำหรับอย่างตัวนี้เป็นกล้องของของผมเองใช้สำหรับงานที่ต้องการถ่ายเวลาที่ยาวนานขึ้น
อืม
อย่างบางที <coughs> แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเราสามารถถ่ายได้ สองถึงสามร้อย ภาพ
ครับ
แต่ตัวนี้ผมขอโชว์นิดนึงว่า พอเราติดแบตเตอรี่ grip ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ ผมใช้แบตเตอรี่ได้ถึงสองก้อน
เออ เท่ากับว่าเพิ่มระยะเวลา
เท่ากับว่า ใช่ครับ
การใช้งานของกล้อง
ใช่
ให้เพิ่มขึ้น
แล้วนอกจากนั้น กล้องทั่วไปถ้าไม่มีแบตแบตเตอรี่ grip จะลักษณะเป็นอย่างนี้
อือฮึ ครับ
สังเกตได้ว่าเวลาเราถ่ายภาพแนวตั้ง
อือฮึ
จัดมือเราจะอยู่ลักษณะนี้แต่เมื่อเราติดแบตเตอรี่
ครับ
grip เข้าไป ไม่คือไม่ว่าเราจะถ่ายภาพแนวนอนหรือแนวตั้ง
อ้อ
การจับถือ
เราจะถนัดกว่า
ถนัดกว่า
ครับ อันนี้ก็เป็น
ครับผม
เรียกว่าเป็นคุณประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นด้วยจากแบตเตอรี่
ใช่
Grip นะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม อ่า สองตัวเรารู้จักไป สอง ตัวแล้วนะครับ ตัวแรกคือแฟลช ตัวที่ สอง คือแบตเตอรี่ Grip นะครับ
ครับผม
นี้ยังมีอีกไหมครับที่จำเป็น
มีครับผม
มีอีกอ่ะอ่าแนะนำเลยครับ
มีอีกมากมาย ครับผม
ครับ
สำหรับขาตั้งกล้องครับ
ครับ
สำหรับมือใหม่คิดว่าคงไม่คิดว่าท่านผู้ชมคงคิดว่าไม่จำเป็นใช่ไหมครับแต่สำหรับภาพในบางอย่างเนี่ยเวลาถ่ายภาพตอนกลางคืนเนี่ยสำหรับเลนส์คิดที่แบบที่แถมมากับกล้องนั้นรูรับแสงนี่อาจจะยังไม่กว้างพอทำให้เกิดภาพสั่นไหวได้ในตอนกลางคืน
ครับผม อา
ขาตั้งกล้องนี่สามารถช่วยได้ทำให้เกิดภาพนี้ไม่มีการสั่นไหว
ครับ
ซึ่งจะทำให้ภาพดูดีขึ้น และสามารถถ่ายภาพตอนคืนได้อย่างดีขึ้นมากเลยครับ
อ่าก็เพราะว่าบางทีมือเราเองนี่มันจะไม่นิ่ง
ไม่ใช่มือสั่น
นะครับมันมันจะสั่นเพราะ
ครับผม
และสามารถช่วยในการถ่ายภาพพาโนรามาได้ครับ
ครับ อ๋อภาพพาโนรามานะครับ
ถ้าเกิดเราเราขออนุญาตนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราถ่ายพาโนรามาใช่ไหมเราต้องหมุนหลายหลายอันซึ่งบางทีอาจจะไม่ตรงกัน
อ่า ครับ
ภาพมันอาจจะเอียงบ้าง เฉไปบ้าง แต่ว่าขาตั้งกล้องสามารถช่วยได้ครับ
อืมแบบพาโนรามานี่บางทีเขาจะเอาแบบภาพมาต่อต่อกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้มากกว่าหนึ่งภาพ
ครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามือเราไม่นิ่งพอถ้าเราไม่ใช้ขาตั้งกล้องนี่มือเราไม่นิ่งพอเราจะทำให้ภาพเนี่ยมัน
ใช่
ไม่สามารถจะต่อเนื่องกันได้
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็เป็นประโยชน์ของขาตั้งกล้องนะครับนอกจากขาตั้งกล้องแล้วยังมีตัวอื่นเพิ่มอีกไหมครับ
อ๋อมีเป็น
ที่จำเป็น
เป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยทำให้การถ่ายภาพในสภาวะที่แสงไม่เพียงพอ
ครับ
ดีดีขึ้นอย่างเช่นการถ่ายภาพบุคคลหรือการถ่ายภาพประเภทที่ต้องการแสงที่เอ่ออยู่ในห้องสตูดิโอหรือว่าต้องการนำเอาแสงธรรมชาติจากข้างหน้าต่างมาใช้
อือฮึ
ก็จะมีการใช้งานเป็นส่วนของ reflect ครับ
อ่า reflect นะครับเดี๋ยวรบกวน
ครับ
คุณอาทิตย์
reflect นี่ถ้ามองภายนอกมันอาจจะเหมือนกับแผ่นกั้นกระจกหน้าหน้ารถยนต์
รถยนต์
เหมือนเลยครับเหมือน
เห็นไหม
ใช้ได้ไหมครับเอามาใช้แทนได้ไหมประหยัด
เลยครับ
มัน
งบ
อืม เคยเห็นแต่เขาใช้โฟม
อ๋อโฟมใช่ไหม
โฟมสีขาว
แต่ว่าข้อดีของ reflect แบบนี้คือจะมีการพอมันกางออกมาเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนสีสันมีสีทองมีแผ่นกรองแสงสีขาว
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีเป็น reflect สีขาว reflect สีดำสำหรับซึมซับแสง
อ่า
แล้วก็ reflect สีเงินสำหรับ
อ่ะ
ใช้สะท้อนแสงในที่ที่ต้องการแสงมากยิ่งขึ้นครับ
อืมก็เรียกว่าคือเลือกใช้ได้
ใช่ครับ
หลายหลายประเภทนะครับ
อย่างเช่นอย่างการใช้งาน reflect เนี่ยผมอยากจะให้ดู
ครับ ตัวอย่างภาพใช่ไหม
ตัวอย่างภาพนิดนึง
ครับอ่ะเดี๋ยวลองคุณผู้ชมลองดูตัวอย่างภาพนะครับภาพที่จะเป็นภาพของการใช้ reflect กับไม่ได้ใช้ reflect ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูภาพอันนี้ภาพจะเป็นภาพที่ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ภาพแรกที่จะให้ดูนี่คือเป็นภาพที่ไม่ได้ใช้ reflect ครับ
ไม่ได้ใช้ reflect นะครับภาพนี้
ภาพภาพนี้เนี่ยมันไม่ใช้ reflect เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจะสังเกตเห็นได้ว่าเอ่อที่หน้าของทั้งนายแบบและนางแบบเนี่ยมันจะมีมันจะมืดผิดปกติ
ครับ อือฮึ
และคือว่าเพราะรูปเนี่ยนายแบบกับนางแบบเนี่ยยืนเยื้องเข้าไปในผนัง
ครับ
ทำให้แสงเนี่ย
อยู่ในเงามืด
อยู่อยู่ในเงามืดทำให้แสงเนี่ยไม่สามารถที่จะสะท้อนเข้าไปถึงหน้านายแบบและนางแบบได้
อือฮึ
แต่เมื่อถ้าเกิดเรายก reflect ขึ้นมาดังภาพ
ครับ
ถัดไปเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าหน้าของนายแบบและนางแบบเนี่ยเด่นชัดขึ้น
อืม
เพราะว่า reflect เนี่ยได้สะท้อนเอาแสงแสงอาทิตย์เนี่ยมาสะท้อนกระทบที่ reflect และส่องไปที่หน้านายแบบและนางแบบ ทำให้หน้านายแบบและนางแบบเด่นชัดขึ้น แต่
ครับผม
แต่ตัวอย่างเช่นแต่อย่างรูปนี้เนี่ยปัญหาจะอยู่ที่ แสง reflect เนี่ยมุมในการถือ reflect แรงเกินไป จะเห็นได้ว่ามีเงาของนายแบบและนางแบบขึ้นมาอยู่ที่ประตู
อืม ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ ช่วงนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับจากอาจารย์สงคราม โพธิ์วิไลมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยครับ
เอ๊ชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B คืออะไรอะคะอาจารย์
มักจะมีคำถามมาอีกคำถามหนึ่งซึ่งได้ยินกันค่อนข้างจะคุ้นเคยนะครับ นั่นก็คือถามว่าชัตเตอร์ B มันทำหน้าที่อะไร แล้วก็จะใช้ชัตเตอร์ B ยังไงนะครับ คำว่าชัตเตอร์ B เราจะเห็นในตัวกล้องที่ขึ้นเป็นตัว B นะครับได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกรณี อีกกรณีหนึ่งจะขึ้นคำว่า B U L B bulb นะครับ เรียกอย่างนี้ก็ได้ หรือบางแห่งอาจจะพูดว่า brief time ก็ได้นะครับ แล้วแต่เขาจะเรียก แต่ทั้งหมดนี้ก็คือการถ่ายภาพที่ใช้เวลาหนึ่งเป็นตัวกำหนด เช่น หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง การใช้ชัตเตอร์ B นั้นก็คือการที่เรานับเวลาเอาตามที่เราต้องการนะกล้องหลายๆตัวอาจจะบอกว่า สิบห้า วิ ยี่สิบห้า วิ ไปจนถึง สามสิบ วิ แล้วก็หมด พอ สามสิบ วิแล้วมันก็จะขึ้นเป็นชัตเตอร์ B ให้ เพราะนั้นชัตเตอร์ B จะทำยังไงดีครับ ขาตั้งต้องใช้ นะครับ เช่นการถ่ายฟ้าแลบ นะครับ เราก็ต้องตั้งชัตเตอร์ B ทิ้งไว้ แล้วพอฟ้าแลบเราก็เปิดรับอย่างนี้ก็ได้ หรือรถที่เราเคยคุยกันว่ารถวิ่งเป็นเส้นยาวๆ อย่างนี้ก็คือชัตเตอร์ B นะครับ โหมดที่จะใช้ชัตเตอร์ B ได้ดีน่าจะเป็นโหมด M ครับนะครับ โหมด M จะสามารถเลือกชัตเตอร์ B ได้ ทีนี้เวลาเราใช้ชัตเตอร์ B จำเป็นต้องมีสายลั่นนะครับ แล้วล็อกสายลั่นเอาไว้ ถ้าเราไม่ใช้สายลั่นล็อกเอาไว้เนี่ย บางคนไม่เข้าใจนะครับ พอใช้ชัตเตอร์ B ก็ไปกดชัตเตอร์ นึกว่ามันจะอยู่นาน มันไม่นานนะครับชัตเตอร์ B นี่พอกดปั๊บปล่อยมันก็ปล่อยเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ เป็นตัวเลขที่นับเอาได้คือ ยี่สิบ สามสิบ อย่างเงี้ย กดแล้วปล่อยได้ แต่ชัตเตอร์ B นั้นกดแล้วปล่อยไม่ได้ ต้องมีสายลั่นชัตเตอร์ ต้องมีขาตั้งกล้องด้วย มิฉะนั้นมันจะทำให้การถ่ายภาพลำบากขึ้นด้วยนะครับ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์เสริมกับทีมงานตากล้องต้องรู้นะครับ เราพูดถึงไปหลายตัวแล้วนะทั้งแฟลชทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่
ครับ
grip ในเรื่องของอ่า
Reflect
reflect ใช่
ขาตั้ง
ขา
ไหมครับ
กล้อง
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้องนะครับ ก็ยังมีอีกใช่ไหมที่จำเป็นสำหรับตากล้องนะครับ
ครับผม ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
ในช่วงนี้ผมขอแนะนำอุปกรณ์เสริมที่ชื่อว่าฟิลเตอร์
ครับ
ครับฟิลฟิลเตอร์ในที่นี้มีหลายแบบ
อืม
ฟิลถ้าพูดถึงฟิลเตอร์การใช้งานคือใช้กับเลนส์
ครับ
ครับผมอย่างอย่างตัวนี้ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเพราะตัวนี้ก็มีติดอยู่เป็น Protect
อ่า Protect Filter
Filter ครับผม
คือฟิลเตอร์จริงๆแล้วใช้เพื่ออะไรครับ
เพื่อป้องกัน
ป้องกัน
ป้องกัน
ป้องกันเลนส์ของเราใช่ไหม
ถ้า ถ้าถามว่าตัวนี้เป็น Protect Filter คือป้องกันชิ้นหน้าของเลนส์
อ่า
ครับผม
ครับผม
ก็คือถ้ามีฝุ่นมีการกระแทกเล็กน้อยตัวนี้จะรองรับเอาไว้ก่อน
อืม
แล้วก็กันฝุ่นกันอะไรได้ณ
ครับ
ในระดับหนึ่ง
ครับ
ครับผมแต่ยังมีฟิลเตอร์อีกหลายๆอย่างที่สามารถสร้างสรรค์ภาพไม่ใช่แค่ป้องกันเลนส์
อ๋อ ครับ
ครับผม
อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นยังไงบ้าง
อย่างอย่างเช่นที่นักถ่ายภาพทั่วไปจะมีกันคือฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า ซี พี แอล หรือ Circular Polarization
อือฮึตัวนี้ช่วยอะไรครับฟิลเตอร์ตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ช่วยในการตัดแสงสะท้อน
ครับ
ตัดแสงรบกวนครับสีจะออกดำตัวนี้แล้วจะเป็นฟิลเตอร์แบบสองชั้น
อือฮึ ครับ
คือชั้นหนึ่งจะติดเข้ากับเลนส์และอีกชั้นหนึ่งจะหมุนได้
อือฮึ
ซึ่งเป็นชื่อมาของชื่อซึ่งเป็นที่มาของชื่อ Circular
ซึ่งการหมุนไปเนี่ยมันทำให้เกิดความแตกต่างของภาพไหมครับ
เกิดครับผม
อืม
วันนี้เรามีตัวอย่างมาด้วย
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูตัวอย่างภาพ
ครับผมเดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวเรามาลองดูภาพกันนะครับ
ครับผมอ่ะ อันนี้เป็นภาพที่ใช้ฟิลเตอร์
ภาพ ภาพแรกนะครับเป็นภาพที่ยังไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์
ยังไม่ได้ใช้
นะครับจะสังเกตสังเกตได้หลักๆเลยคือผิวของน้ำจะเห็นเงาสะท้อนของน้ำตกเห็นไหมครับเป็นสีขาวๆภาพต่อมาภาพนี้หมุนฟิลเตอร์
อือฮึ ครับ ครับผม
polarize เพื่อตัดแสงสะท้อนของน้ำ
อือฮึ
ออกทำให้เงาของน้ำหายไป
ครับ
ฟิลฟิลเตอร์ตัวนี้จะใช้ได้อีกอย่างหนึ่งคือนอกจากแสงสะท้อนของเงาเป็นพวกเงาของน้ำอะไรอย่างนี้แล้วจะได้ใช้ได้อย่างคือแสงอาทิตย์
อืม
จะสังเกตได้ว่าภาพบางภาพเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยฟ้าจ๋าฟ้าอะไรเกิน
อา
บางภาพบางภาพฟ้าไม่ค่อยฟ้าครับผมเราก็จะใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้เข้าเข้ามาเป็นตัวช่วย
อ๋อครับผม
ครับเรา
ครับ
เรามาลองดูภาพที่เป็นตัวอย่างของฟ้ากัน
ครับ
ภาพนี้เริ่มจากภาพนี้ก่อนนะครับ ภาพนี้ยังไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ ซี พี แอล
อือฮึ
จะสังเกตได้ว่าฟ้ายังไม่ค่อยเข้ม
ครับ
แต่ภาพนี้เราใช้
อืม
สังเกตได้ว่า
ความแตกต่างของสีของท้องฟ้านะครับ
สีของท้องฟ้านอกจากจะทำให้สีของท้องฟ้าเข้มขึ้นแล้วยังทำให้สีของใบไม้เป็นธรรมชาติมากขึ้นมีความเขียวมากขึ้น
อืม ครับ
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เพิ่มขึ้นมาจากอุปกรณ์เสริม
ใช่ ครับผม
นะครับ จริง ๆ แล้วก็คือไม่จำเป็น แต่ถ้าเราอยากได้ภาพที่สมบูรณ์ หรือว่ามีคุณภาพบางอย่างดีขึ้น
ครับผมอย่างที่เพิ่มอย่างที่ได้พูดไปตอนต้นแล้วว่า
ครับ
อุปกรณ์เสริมบางอย่างทำให้เพิ่มศักยภาพของกล้อง
อืม ครับ
ถ้าไม่มีมันเราไม่สามารถที่จะได้ภาพแบบแบบแบบนี้ได้
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นบางตัวก็จำเป็นนะครับ
ครับผม ครับจำเป็น
ครับผม นอกจากนั้นยังมีตัวอื่นอีกไหมครับที่จะแนะนำ
อ๋อ ยังมีครับ
ครับ
ผมจะแนะนำเป็น Photo Bank หรือเป็นอุปกรณ์ storage ที่ไว้เป็นเหมือนกับเอ่อ storage เพิ่มเติมที่ไว้เก็บเป็นพื้นที่ในการเก็บรูปเพิ่มเติม
เก็บ
เพราะช่างภาพเอ่อเดี๋ยวนี้จะนิยมถ่ายรูปกันเป็น
อา
RAW เป็น RAW format
ครับ
คือเป็นรูปที่มีเก็บเก็บบิตของภาพที่สูงกว่า JPEG
ครับ
ซึ่งทำให้ใช้เนื้อที่ในการบันทึกมากกว่า JPEG ด้วย
อืม ซึ่งบางทีเราบันทึก อือ ใส่ในพวก ซี เอฟ card หรือ เอส ดี card เนี่ยมันก็จะแบบว่านิดหนึ่ง ความจุมันไม่เยอะ
ใช่ครับ
มันก็จะเต็มง่ายใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ อย่างเช่น ซี เอฟ card ใบนี้แค่สองกิกะไบต์เนี่ย มันจะมีปัญหาเวลาจัดเก็บเนี่ย เวลาถ่ายภาพที่เป็น RAW ไฟล์เนี่ย อาจจะถ่ายได้ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย รูปเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าต้องใช้งานหลาย ๆ วันโดยที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ในการ backup เนี่ย
อือฮึ
storage backup ตัวเนี้ย Photo Bank เจ้า Photo Bank ตัวเนี้ยจะช่วยทำให้การ backup ภาพเก็บไว้ในเครื่องเนี่ย จะทำได้ทำให้ backup ภาพได้ความจุเพิ่มมากขึ้น
ครับ
และอีกอย่างคือจอแสดงผลที่สามารถซูมได้เนี่ยจะทำให้การเห็นภาพจะชัดมากกว่าจอ แอล ซี ดี หลังหลังกล้อง
อืม ก็คือเราสามารถเช็กภาพเราได้ด้วย
ใช่ครับสามารถเช็คภาพได้โดยที่ไม่เปลืองแบตเตอรี่กล้อง
นะครับ ครับ
สามารถเช็คภาพจากนี้ได้เลยครับ
อืม ทีนี้เราพูดถึง Photo Bank ไปแล้วก็ข้ามละเลยไปไม่ได้คือตัว เจ้าตัวการ์ด
ใช่
Memory Card ทั้งหลายของเขา
ใช่ครับ
นะครับ แต่ละกล้องแต่ละประเภทก็มีความแตกต่างกันด้วยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้สูงสุดนี่เก็บได้เท่าไรแล้วครับ
ใช่ครับ
ประมาณ
สามสิบสองกิกะไบต์
สามสิบสองจิกใช่ไหม
ครับ
ครับ
ครับผมก็
เพราะว่าเพราะว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ ยุคใหม่นี้สามารถถ่ายวิดีโอได้
อืม
เพิ่มเป็นเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เมกะพิกเซลของภาพที่ถ่ายก็สูงขึ้น
ครับ
เยอะกว่าแต่ก่อน
เพราะงั้นก็เลยความจุของการ์ดเนี่ยค่อนข้างเป็น
ความจุก็เลย
ต้องขยับขยับขึ้นไปตาม
เรื่องที่จำเป็น ครับ ทีนี้แต่ละตัวก็แตกต่างกันด้วย บางตัวก็ใช้ ซี เอฟ
บางตัวก็ใช้ เอส เอส ดี
อา ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้จริง ๆ แล้วคุณภาพของภาพที่เก็บในการ์ด สอง ตัวนี้ต่างกันไหม?
ไม่ต่าง
ไม่ต่าง
ไม่ต่าง แค่เป็นประเภทของเขา
ใช่
ครับผมเป็นประเป็นประเภทของมีเดีย
ใช่ไหมครับ? Media
ที่ที่ ผู้ผลิตกล้องรายนั้นๆเลือกใช้
เลือกใช้
เท่านั้นเอง
อ๋อ ไม่ได้มีความแตกต่าง
ไม่ได้ไม่ได้มีความแตกต่างเกี่ยวกับคุณภาพของภาพที่ได้แต่อย่างใด
ครับผม อะ ทีนี้เรามาพูดคุยกันมาแล้วก็ถึงอุปกรณ์เสริมยังมีไหมครับเพิ่มเติม ผมว่าน่าจะมีอีกอย่าง
กระเป๋า
กระเป๋ากล้อง
อากระเป๋าใช่ไหม เก็บรักษากล้องแพงนะ
กระเป๋า นอกนอกจากเก็บรักษาแล้วยังช่วยเวลาไปต่างประเทศนี่เดินทางนานๆ มันจะมีกระเป๋าประเภทสองแบบ
ครับ
สะพายข้างกับกระเป๋าแบบนี้
เป็นเป้
กระเป๋าแบบเป้
เป้
นะครับ เป้สะพาย
Backpack
ทำให้เดินทางสะดวกขึ้น เวลาสะพายไปนานๆ ถ้าเกิดสะพายข้างเดียวเนี่ยจะปวดไหล่แต่ถ้าเกิดสะพายสองข้างเนี่ยมันจะเบาขึ้น
ครับ เฉลี่ยน้ำหนักไป
เฉลี่ยน้ำหนักได้เยอะ แล้วสามารถปกป้องกล้อง เวลาไปท่าอากาศยานอย่างนี้เวลาโหลดกระเป๋า
ครับ
รองรับแรงกระแทกต่างๆ ที่ช่วยทำให้กล้องไม่เป็นอันตรายต่อตัวกล้อง
อืม ทีนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งของกล้อง ก็คือในเรื่องของความชื้น อะไรเงี้ย มีอุปกรณ์อะไรที่ช่วยดูแลในเรื่องนี้ไหมครับ?
มันก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับ
ครับ
คือที่นิยมใช้งานกัน หนึ่ง คือเป็นตู้ที่ควบคุมความชื้น
อือฮึ
ซึ่งเป็นตู้ที่ออกแบบมาสำเร็จรูปแต่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้งานสำหรับกล้องเท่านั้น เพราะว่าสามารถจะปรับอุณหภูมิไอ้ปรับความชื้นภายในให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่ต้องการจะเก็บได้
ครับ อือฮึ
อย่างเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นกล้องนะพวกนี้จะเก็บไว้ที่ความชื้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ
ครับ
เพราะว่าถ้ามากมากกว่านั้นก็อาจจะมีเชื้อราหรืออะไรมาติดอยู่ที่บริเวณเลนส์หรือกล้องได้ แต่ว่าถ้าน้อยกว่านั้นจะทำให้อุปกรณ์กรอบเร็ว
ครับ อ๋อ ครับผม อันนี้ก็เป็น ก็เรียกว่าเป็นความรู้นะครับ เกร็ดความรู้ในเรื่องของการเลือกอุปกรณ์เสริมนะครับว่ามีกี่ประเภทนะครับ ใช้ยังไงบ้าง นี่มาถึงวิธีการเลือกบ้างดีกว่า ถ้าเราเป็นช่างภาพเนี่ยนะครับ เราจะไปเลือกอุปกรณ์เสริมต่าง ๆ เหล่านั้นเนี่ย มีหลักการเลือกยังไงครับ เอาสำหรับคนมือใหม่ก่อน
งบประมาณครับ
งบประมาณเป็นอย่างแรกเลยใช่ไหม
งบประมาณอย่างแรก
คือยังไม่ต้องไปนึกถึง
ยังไม่ต้องมานึกถึงว่าเราจะใช้อะไรอะไรถึงขนาดไหนแต่ว่าเรามีงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่
อืม นะครับ
ครับผม
แล้วเราค่อยไปเลือกว่าเรา อะ ถ้าเกิดว่าจะเลือกซื้ออะไรจำเป็นสุดครับที่จะใช้ในความคิดเรา
อืม
อุปกรณ์เสริมอันดับแรกขึ้นอยู่กับแนวทางการถ่ายภาพครับ
อือฮึ
อย่างเช่นสมมุติว่ามือใหม่ที่ต้องการใช้งานเนี่ย หากจะต้องการถ่ายภาพ landscape ก่อน จะแนะนำให้ซื้อแฟลชก่อน ก็ไม่ถูกกับการถ่ายภาพ
อืม ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการอย่างเช่นถ้าเกิดต้องการถ่าย landscape ก่อน อุปกรณ์เสริมชิ้นแรกที่แนะนำให้ซื้อเนี่ย
ขา
อาจจะเป็น ซี พีแอล
ซีแอล
หรือขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้อง
เพราะจะช่วยให้เหมาะกับแนวภาพที่ต้องการจะถ่ายครอบคลุมได้มากมากกว่าครับ
อืม อา งั้นก็คือว่าหลักง่าย ๆ ที่เราจะพิจารณาในการเลือกซื้ออุปกรณ์เสริม ก็คือว่าความ เอ่อ ความจำเป็น
ความต้อง
ความต้องการที่จะใช้ก่อน
ของช่างภาพ
แล้วก็ไปดูงบประมาณ
ใช่
นะครับ ครับผม อ่า นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ เป็นเกร็ดแบบนี้นะครับ ซึ่งเกร็ดแบบนี้นะครับมีอยู่ในหนังสือนะครับของทีมงานตากล้องต้องรู้ด้วยนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมที่สนใจก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ อ่า นี้ก็วันนี้เราก็ได้ความรู้กันไปเยอะมากเลยนะครับ ขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะครับ ทั้งคุณสุรกิจ คุณเอกลักษณ์ และคุณอาทิตย์นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ครับ
ดีครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิค และก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆนะครับที่ดีๆนะครับของวิทยากรแขกรับเชิญของเราทุกๆท่านนะครับ ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาฝีมือการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ รายการเซียนกล้องครับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่พลาดการชมรายการไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามนะครับ อยากชมรายการย้อนหลังนะครับ หรืออยากได้ข้อมูลจากทางรายการเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี ครับ วันนี้ครับหมดเวลาของรายการเซียนกล้องแล้วล่ะครับ